สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ยภาคมึงเอ้ยบ่ทันได้เข้าเรื่องอยู่หัวแล้ว
อ๋อ
โอ้ยกูละเงือดหลายดอก
ไม่เจ้าเลี้ยวเบื้องหน้ากับข่อยข่อยเลี้ยวเบื้องหลังกับเจ้าเจ้าสิว่าเว้าอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาฟังก่อน
ฮะ เว้าเรื่องว่าสมเพียงกับศิริภานี่มาเจอกันได้ยังไงเออ
เอาเขาก็เว้าไปเทื่อนึงแล้วเด้
ตอนที่เขาเว้าตอนนั้นมันยังบ่มีหมอนี่นี่
อ๋อ
อ่านี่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 เออ
อันนี้คือ วันนี้สิพากามเทพมา มาเปิดตัวว่านี่คือกามเทพเอ้ย
อ่า เปิดโตกามเทพน้อยเออณตอนนั้นนี่ก็สิบ่ซ้ำนี่หนึงหรือ <laughs> เดี๋ยวนี้ซ้ำใดเฮ้ยบ่ซ้ำพี่หรอบ่
อีหยัง
<laughs> ฮะ
ขา
เออขาอืม
เออเพราะว่าแต่น้อยเพิ่นยังน้อยอยู่ละสมัยตอนนั้น
เออ
คันว่าแม่นปัจจุบันนี้เขาเอิ้นว่าอนุบาลหนึ่ง
อ่า อนุบาลอนุบาลหมอหมอนี่นะที่อยู่อนุบาลหนึ่ง
แต่ว่าค่ะสมัยตะกี้เขาเอิ้นปอเตรียมหรือปอขี้ไก่เออเมื่อย้อนขึ้นไปหลายๆ
นั่นละนั่นละเออ เออย้อนขึ้นไป
อ่าสิบปีขึ้นไปนะคะนี่แหละคือกามเทพ
ประมาณปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
เออ
บอกไปเลยเป๊ะ
เป๊ะหมดแล้ว
เออเป๊ะเป๊ะ
เอาแล้วสัตว์ข่อยคุยกับเจ้าข้าวเดียวดูข่อยก็ตัดสินใจเอาผัวเลยตีขัน
เออ
เอา
ตัวมันเส้นแหลนเนาะเออ เอาบอกไปบอกไปบอกพี่น้องเขาฟัง
เออ
อืม
บอกว่าใจใดล่ะ
มือนั่นก็คือว่าผมขี่รถมาอืมขี่รถมอไซค์มาแล้วมาหมอนี่แล่นตัดหน้ารถผมนี่
คือ
ปีนปังงางแล้วเท่าไป
ขึ้นไปจะไหนจะไปแลกตาหนารถเพื่อนละละ
เออ เออมันมันอาจจะแบบว่า
ว่าจะอย่างวะ
เอออยากลองมันอยากลองของนี่ ขี่รถแล่นตัดหน้าฟงโด่งจากเลนหนึ่งไปอีกเลนหนึ่งเลยหมอนี่
ขนาดขี่แค่สี่สิบหนึ่งเด้เนี่ยค่ะ
เออขี่ซ่าๆ
เพิ่นว่าเพิ่นขี่ช้าๆแต่ว่ารถมันบ่มีเสียง
ครับผม แต่ว่าแต่ว่าเพื่อนนี่เด็กน้อยเนาะเวลาข้ามถนนเขาสิบ่เบิ่งหยังเขาสิ ออกไปเลยนะ
เออ
เออข้างแตกมันบ่น่าจะเป็นข้างแตกอืม
โอ้ยแตกหลาย
อืม
ตัวนี่ก็ทะลอกว่าสัน
บ้านนี้ก็เลยพาพาเขาไป อาบน้ำมนต์ด้วยเนาะแม่นบ่
คือว่าเพราะแต่เกิดเหตุการณ์นี่คนที่มานี่บ่ว่าสิผิดหรือสิถูกผู้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องรับผิดชอบค่ะต้องรับผิดชอบ
ไปเป่า อืม อ่า แม่น อืมต้องรับผิดชอบ
รับผิดชอบมาพาน้องไปหาหมอ
แม่น
นู่นนู่นนี่นั่นก็เลย
ก็เลยได้รู้จักกัน
ก็เลย
เออนั่นแหละครับ
กัน
ก็ ก็ถือว่า ถ้าบ่มีหมอนี่สองคนนี่ก็บ่ได้เจอกันนะเออ
อ่าอาจสิบ่ได้เจอกันถ้าเขาไม่เขาบ่เจ็บอ่าก็อาจสิบ่ได้เจอกัน
อืม แม่นแม่น
อืมเขาอาจ
มีมีหยังเว้าบ่เกิดเกิดเหตุการณ์หยังมื้อนั้นเป็นหยังคืออันแล่นตัดหน้ารถมีหยังเว้าบ่
บ่
บ่มีบ่มีฝากเนื้อฝากตัวนำด้วยครับอันน้องชายน้องชายกำลังอัน
แม่นค่ะเปิดช่องใหม่คือกันค่ะเปิดช่องใหม่ซื้อ
กำลังเฮ็ด เปิดช่องใหม่คือกันฝากเนื้อฝากตัวอืม
ซื้อช่องเกียรติศักดิ์ภาษาวิเทเขาซื้อเกียรติศักดิ์ภาษาวเทอืม
อ๋อ
ภาษาอังกฤษเด้อ
ภาษาอังกฤษบ่ไม่ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเด้อ ภาษาอังกฤษเด้อเขาบอก
เอาเอามื้อนี้ก็นี่แหละครับเอามาเปิดตัวอันกามเทพหน่อยแต่ว่ามันบ่น้อยแล้วปานนี้มันใหญ่เหรอมันใหญ่กว่าข่อยคือไดบุนี่
เดี๋ยว มันสิมี อี พี ต่อไปมาเล่าต่อไปอีกว่าเป็นจังใดจังใดจังใดจังคอยได้ฮอดคืนขันการมาแต่ง
อืมอืม เออ เออ
ขันการว่าซั่น
เออ
ค่อยเอื้นถือบ่
บ่เป็นหยังเฒ่าเจ้าเว้าไปเลยจะเว้าไปเลยเฒ่าอุ้ยบ่ได้หยังเจ้าเว้าดอก โอ้ยของบ่คือเอ้ยย่านแต่คนเว้านำเด้เดี๋ยวนี้
เว้ายามใดก็ญาติแต่หมู่ญาติแว่ว
เออญาติแววโอ้ยเงิดหลาย
<laughs> เดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไปจะมาเล่าให้ฟังพี่น้องคะว่ามันเป็นเหตุการณ์แบบใดสิไปจังใด
อืม เอาเอามื้อนี้ซ้ำนี่ล่ะ ขอบคุณที่รับชม
คันเว้าหลายกว่านี้หมู่สิบ่ฟัง
อืม
มันต้องดึงไว้ ดึงไว้ก่อน
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี
ให้
ของบ่คือเอ้ย
<laughs> โอ้ยดอก